สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นดวงความรักของคนเกิดวันศุกร์นะคะ ว่าสถานการณ์ความรักหลังจากนี้ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พลังงานหน้าไพ่มันจะเกิดเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างขึ้น หนึ่งถึงสาม เดือนไม่เกินนี้นะคะ แล้วค่อยมาต่อกันอีก หลังจาก สาม เดือนนี้จะเป็นยังไงนะคะ เอาช่วงนี้ก่อน สาม เดือนหลังจากนี้จะเป็นยังไง เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้หรือไม่ตรงเลย ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ มาเช็คกันเลยนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเทวดาประจำกายของคนเกิดวันศุกร์นะคะ หนึ่งถึงสาม เดือนนี้ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอครูครูบาอาจารย์ช่วยไกด์ไลน์ด้วยนะคะ อืม คนวันศุกร์นะ คุณเป็นคนเก่งนะ เป็น The Magician พ่อมดแม่หมอก็ได้ เป็นนักเล่นแร่แปรธาตุ ธาตุทั้งสี่อยู่ในตัวคุณ เก่งฉลาด เป็นสายมูโดยแท้ พ่อมดแม่หมอได้นะคะ คนวันศุกร์นะ พลังงานของหน้าไพ่เนี่ย ฉลาดสุดๆเลย เออ คุณกำลังจะเจอความรักหรือเปล่าคะ เป็นรักที่แตกต่างกับคุณนะคะ เป็นรักต่างวัย ต่างเชื้อชาติ ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรม เป็นความรักคนเก่าก็ได้จะวนกลับมา เป็นความรักที่ เอ่อ มีความผูกพันห่วงใยปรารถนาดีซึ่งกันและกันนะคะ เด่นๆเลยก็มีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะ คุณมีเกณฑ์จะได้เจอหรือไม่กำลังจะเจอก็ได้นะ อืม เหมือนแปดถ้วยอ่ะ เป็นชาวธาตุน้ำนะ เหมือนคุณกำลังเดินออกจากสถานการณ์เนี่ย ความรักที่มันเจ็บปวด อาจจะเดินออกมาจากรักครั้งนี้ก็ได้เนาะ ออกมาทั้งที่ยังมีความรักอยู่ ทำไงได้ล่ะเนาะ มันมีเหตุให้ต้องเดินออกมา ก็เลยต้องเดินออกมา และอีกพลังงานหนึ่งคุณมีเกณฑ์ได้เดินทางตอนกลางกลางคืนนะ กลางค่ำกลางคืนนี่มีเกณฑ์เดินทาง ไปไหนมาไหนก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะ การเดินการขับรถอะไรอย่างเงี้ยนะ มาดูกันเลยค่ะ เป็นพลังงานของชาวธาตุดินพฤษภกันมังกร มังกรนะ มีเกณฑ์จะมีความ มีเกณฑ์จะได้เงิน จะมีความสุข มีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ มีความสุขกับครอบครัว เห็นไหมคะ สิบเหรียญละ มีเกณฑ์ได้เงินนะ คุณคนวันศุกร์นะ อืม จะเข้ามาอย่างรวดเร็วเลยนะ แปดไม้เท้าของ เป็นพลังงานของชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อืม การติดต่อสื่อสารเงินคุณอาจจะได้มาจากการติดต่อสื่อสารจากการงานก็ได้นะ การงานคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง จะก้าวกระโดด จะขยับไปอีกขั้นหนึ่งระดับหนึ่งนะ งานของคุณ หรือไม่ก็คุณเป็นคนที่ติดต่อสื่อสารเจรจาตรงไปตรงมา มีการได้ ได้พูดได้คุยในเรื่องของการงานมากขึ้น คนวันศุกร์นะ เป็นพลังงาน ชาวธาตุน้ำธาตุดินธาตุไฟ และจะเป็นยังไงต่ออู้คุณจะมีความมั่งคั่งร่ำรวยนะไพ่ใบนี้ไม่เป็นไพ่ของมหาเศรษฐีเลยนะเนี่ย มีความมั่นคงอุดมสมบูรณ์ มีความเป็นเอ่อ เป็นเศรษฐีก็ได้ไพ่ใบนี้ คิงถือเหรียญนี่ ว้าว มีเกณฑ์ได้มีใครบางคนจะเข้ามามอบรักให้กับคุณ อาจจะเป็นรักในอดีตชาติ หรือไม่อาจจะเป็นคนเก่าๆของคุณก็ได้นะ วนกลับมาขอโอกาสนะ มาหยิบยื่นความรักดีๆ สิ่งดีๆให้กับคุณ คนที่เคยเดินหันหลังให้กันนะ อืม แล้วเขาจะกลับมามีความสุขกับคุณนะ กัดอาจจะเป็นอาจจะกลับมามีความสุข สร้างครอบครัว หรือว่าถ้าเคยเป็นครอบครัวกันไปแล้ว เคยเลิกลาหย่าร้างกันไป เขาเขาคนนี้เขาจะวนกลับมานะ เพราะเขาเป็นคนที่รักครอบครัว กลับมามีความสุขดังเดิมนะ คนวันศุกร์นะ อ่า ลดความใจร้อนลงนะ มีเกณฑ์ใช้อารมณ์กัน อย่านะ อย่าใจร้อน อย่าวู่วาม อย่ามุทะลุดุดัน ลดความใจร้อนลงมานะ มีเกณฑ์ได้เฉลิมฉลองนะ งานของคุณนี่จะประสบความสำเร็จนะ มีเกณฑ์ได้ได้ได้เจอ มีเกณฑ์ได้พบปะสังสรรค์เจอเพื่อนกลุ่มในทีม ไปฉลองความสำเร็จ หรือไม่ก็นัดกันไปดื่มไปเที่ยวไปกินไป meeting สังสรรค์อะไรกันอย่างเงี้ยนะนี่เห็นไหมเนี่ยสำเร็จสมหวังราบรื่นลุล่วงไปได้ด้วยดี มีเกณฑ์ได้ไปงานสังสรรค์เฮฮาปาร์ตี้นะ คนวันศุกร์ภายใน หนึ่งถึงสาม เดือนนี้พลังงานหน้าไพ่นะคะ พลังงานของเศรษฐีนีค่ะ มีความเป็นแม่ เป็นเจ้าของกิจการ เป็นคนมียศมีตำแหน่ง เป็นคนมีอำนาจวาสนา มีบารมี มีความเป็นแม่ มีความเป็นผู้ให้ จิตใจดีมีเมตตา จิตใจดีมีเมตตา เป็นคนที่รักตัวเอง เห็นคุณค่าในตัวเอง อืม ใครเห็นก็อยากเข้ามาขอความช่วยเหลือ จากคุณนะ เพราะว่าคุณมีความเป็นแม่อยู่ในนั้น เมตตาจิตเยอะมากไพ่ใบนี้ ถ้าเป็น ถ้าเป็นไพ่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็น เป็นพระแม่ธรณี พระแม่ลักษมีอะไรประมาณนี้นะ คอยปกปักรักษา เพราะว่าคุณ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะคะ ไพ่ อืม คุณเป็นคนรักความยุติธรรมนะ อืม พูดตรงไปตรงมาเด็ดขาดชัดเจนนะ ชอบความถูกต้อง เป็นคนพูดตรงๆ หรือไม่ถ้าหากใครเจอคดีความกฎหมายอะไรมีเรื่องอีกเกี่ยวกับเอกสารอะไรใดๆเนี่ย จะมี จะได้รับความยุติธรรม หรือไม่ก็จะมีผู้หญิงคนนี้นะคอยช่วยเหลือ จะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือผู้หญิงที่มีความเป็นแม่เป็นผู้ให้นี่แหละ เขาจะช่วยเหลือคุณนะ คนวันศุกร์นะ แล้วยังไงอีกเห็นไหม คุณมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ องค์ผู้หญิงและผู้ชายคอยคุ้มครองปกปักรักษาคุณอยู่ คุณจะเข้าทางธรรมมากขึ้นนะ คุณจะเข้า ศึกษาธรรมะ ทำสมาธิไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติโน่นนี่นั่นนะ เข้าทางศาสนาเยอะนะ เออ คุณจะหันมาทางนี้เยอะ คุณจะปล่อยวางมากขึ้นนะ คนวันศุกร์นะ อืม มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง มีทั้งองค์ องค์ องค์ผู้ชายและองค์ผู้หญิงนะ อาจจะเป็น เอ่อ พระเกจิอาจารย์ก็ได้นะ อืม หากว่ามีเรื่องราวคดีความอะไรเกี่ยวข้องกับเอกสารข้อกฎหมาย คุณจะมีคนคอยช่วยเหลือคุณนะ ดีจังเลยอ่ะ อืม เป็นไพ่ของครูครูบาอาจารย์ เป็นคนที่เก่งในเรื่องของการงานนะ เป็นคนที่เฉลียวฉลาดแต่งตัวดีมีเสน่ห์ รู้ทันคน มีความคิดไอเดียหลากหลาย เก่งในเรื่องของไม้งานนะ คุณเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการงานนะ คุณมีเกณฑ์ที่ได้เจอคู่นะ มีเกณฑ์ได้แต่งงานนะเนี่ยนี่ได้เฉลิมฉลองเข้ามาอย่างรวดเร็วเลยนะคะเนี่ย เห็นไหม อืม สองถ้วยสามถ้วย แล้วก็แปดไม้นี่มีเกณฑ์เข้ามาอย่างกระทันหันอย่างรวดเร็วนะ อ่า เจอคู่แล้วก็ประสบความสำเร็จ มีเกณฑ์ได้แต่งงานเลยนะ เออ บางพลังงานเนี่ย อาจจะตรงหรือไม่ตรงนะคะ เป็นดวงโดยรวมนะ อาจจะตรงบางใคร ใครบางคนนะ ที่มีพลังงานดึงดูด คุณก็มีเกณฑ์ได้ ขยับขยาย ในเรื่องของการงาน แล้วก็คุณถ้าหากว่ารอคอยการได้รับความช่วยเหลืออยู่ ถ้าคุณรอให้ใครช่วยเหลือคุณในเรื่องอะไรก็แล้วแต่ คุณจะได้รับความช่วยเหลือ จะมีผู้หญิงคนนี้ มีทั้งผู้หญิงผู้ชายและคอยช่วยเหลือคุณนะ ถ้าคุณเดือดร้อนเรื่องอะไร ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม ถ้ารอคอยการติดต่อสื่อสารจากต่างถิ่นแดนไกลคุณก็จะได้ ถ้ารอคอยการช่วยเหลือจากใคร คุณก็จะมีคนเข้ามาช่วยนะ เป็นคนที่มองการไกลมีวิสัยทัศน์ที่ดีนะ คนวันศุกร์นะ อืม เห็นไหม ถ้าทำเกี่ยวกับสื่อออนไลน์ก็ดีนะ คุณจะ เฮงจะปังจะดังจะรวยเลยล่ะค่ะ คนวันศุกร์ อืม คุณมีเกณฑ์ได้จบบางเรื่องบางสิ่งบางอย่างนะ บางอย่างนะ ถ้าหากว่าคุณมีเรื่องอะไร ตอนเนี้ยมีปัญหาอะไรเรื่องอะไรอยู่ คุณมีเกณฑ์ที่จะจบมันได้ ปิดมันได้ ปิดฉากจบมันได้ หรือไม่ชีวิตคุณก็เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ Death and Rebirth นะ คุณฟื้นคืนมาใหม่อ่ะ เออ จบปัญหาต่างๆ จบเรื่องราวปิดคดีก็ได้นะ ไพ่ใบนี้ อืม รอดูนะ ใครที่มีปัญหาเรื่องเอกสารกฎหมายคดีความ คุณมีเกณฑ์ได้โชคลาภลอยเงินก้อนโตจากฟ้าฟ้าจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานให้ ที่ดินทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์นะ เนี่ยก้อนโตจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นแหละ ท่านจะมอบให้คุณ นะ หรือไม่ก็จะมีคนนำมาให้คุณ คุณมีเกณฑ์ได้นะเหรียญใหญ่ด้วยนี่ โอ้ เห็นไหม ได้แน่นอนแหละ อืม พอคุณลืมอดีตได้อะคุณจะกลับมาอยู่กับครอบอยู่กับตัวเอง มีความสุขกับครอบครัวญาติพ่อแม่พี่น้องคุณ คุณจะเข้าทางธรรมมากขึ้น อืม แล้วคุณก็จะเจอรัก แล้วคุณก็จะจบบางสิ่งบางอย่างปิดมันได้ แล้วคุณมีเกณฑ์ได้โชคลาภนะเนี่ย อืม ได้จากเด็กด้วย มีเด็กอายุน้อยกว่าจะนำมาให้หรือไม่ก็ อ่า เด็กเด็กที่มีอายุน้อยกว่าจะนำโชคลาภมาให้ข่าวดีมาให้นะ หรือไม่คุณอาจจะได้มาจากคนที่ตายไปแล้วคนที่เสียชีวิตนะ มีเกณฑ์ได้โชคลาภก็ลองลองดูนะ ให้หมอดูจากสถานการณ์ไพ่ มีเรื่องให้ลังเลตัดสินใจ มีงานสองงานคนสองคนของสองสิ่งมาให้คุณได้เลือกได้ตัดสินใจนะ มีเรื่องไม่สบายใจให้คิดให้เครียด ลังเลสับสน ตัดสินใจในการเลือกครั้งนี้ ให้หมอเชื่อว่าคุณจะเลือกได้นะ อืม คิดพิจารณาให้ดีๆ ว่า นึกถึงสิ่งที่ถูกต้องอะไรก็แล้วแต่ความถูกต้องมาก่อนถูกใจเสมอ จำไว้นะคะ เลือกเลือกในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่เบียดเบียนใคร ไม่ลำบากใจ ไม่อึดอัด อะไรที่เราทำแล้วสบายใจ ให้เลือกสิ่งนั้น อยู่ในความพอดี อยู่ในความถูกต้อง นะคะ มีสิ่ง มีบางอย่างให้มาตัดสินใจแน่นอนเลย ค่ะ เห็นไหมนะเนี่ย คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มี เอ่อ ขอปิดก่อนนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูด รูปร่างหน้าตาผิวพรรณดี เป็น เป็นคนที่มีเซ็กแอปเพลสูง เป็นดาวดวงเด่นเดอะสตาร์เลยเห็นไหมนี่ ถ้าหากว่าทำงานอะไรเนี่ยคุณจะดังในชั่วข้ามคืนเลยนะ ถ้าหากว่าทำเกี่ยวกับสื่อออนไลน์เนี่ย จริงเลยแหละ ติดต่อสื่อสารเจรจา หรือว่าทำค้าทำขาย หรือว่าทำคลิป ยูทูบเบอร์ TikTok Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะ คุณจะมีคนติดตาม เพราะคุณเป็นคนหน้าตาดี มีเสน่ห์ ดึงดูด เป็นดาวดวงเด่นเลยแหละ นะ ก็ลองทำดูนะคะ จากพลังงานหน้าไพ่เห็นไหมโชคชะตาฟ้าเปลี่ยนแล้ว ดวงคุณนะลอง ลองซื้อ ไม่ ไม่ได้สนับสนุนให้เล่นหวยนะแม่หมอเขาไม่ได้ชอบเล่นหวย แต่ว่าลอง ลองซื้อลอตเตอรี่ใบ ใบนี้คงรอเห็นโชคชะตา คือ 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 เห็นไหมคะ หมุน หมุนเนี่ย ก็คือการ เอ่อ ดวงคุณเปลี่ยน ดวงคุณพลิกฟื้นไปในทางที่ดีอะ ดวงคุณพลิกเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ เห็นไหม จากที่ร้ายจะกลับกลายเป็นดี ดวงชะตาเปิดฟ้าเปิด ดวงพลิกแล้วนะ ลองเสี่ยงโชคดูไม่แน่นะ อาจได้โชคก้อนโตก็ได้นะ ลองดูนะ เสี่ยงจาก อะไรที่มันเกี่ยวกับคนตายอะ ลองดูนะคะ เออ เห็นไหม คุณ ถ้าหากว่าช่วงนี้คุณหมุนเงินอยู่ หรือว่าคุณกำลังปรับ balance อารมณ์ความรู้สึกของคุณอยู่ ก็ประคับประคองมันให้ดีนะ อืม ขับรถขับอะไรก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการขับรถพวงมาลัยพวงมาลัยอะไรอย่างนี้นะ ระมัดระวังนะ ปรับสมดุลในเรื่องของอารมณ์ให้ดีนะคะ เออ เห็นไหม เดินทางแน่นอนเกี่ยวกับการเดินทาง การเดินทางครั้งนี้ให้ระวังอย่าใจร้อน ระวังในเรื่องอารมณ์ อารมณ์ของคุณนะ นี่มีทั้งขาวทั้งดำเดี๋ยว คุณเป็นคนที่มุทะลุดุดันจิตใจแบบร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม ฮึกเหิมเนี่ย ลุยกล้า อืม ให้ระวังในเรื่องของการขับรถ ไพ่ใบนี้แน่นอนเลย ให้ระวังขับรถดีๆนะ อย่าใจร้อน อย่ามุทะลุดุดันนะ ให้ประคับประคองในเรื่องของอารมณ์นะ ปรับสมดุลให้ดีนะคะ คนวันศุกร์ อืม ไพ่เตือนเลยนะ มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ งานใหม่ๆ อะไรใหม่ๆ แม้แต่ความรักความสัมพันธ์นะ โชคดี สำเร็จสมหวังนะ เนี่ย อืม คุณจะกลับมาอยู่กับตัวเองมากขึ้น คนวันศุกร์ คุณจะหันกลับมาปรับในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก คุณจะกลับมาอยู่กับตัวเอง อืม คุณมองความรู้สึกของตัวเอง คุณจะรู้ว่าคุณต้องการอะไร กลับมาทำสมาธิอยู่กับตัวเองเยอะๆ และคุณจะได้คำตอบ ตอนนี้คุณอาจจะได้คำตอบแล้วแหละ แม่หมอจากหน้าไพ่เนี่ยที่ผ่านมา คุณน่าจะรู้แล้วว่าว่าคุณต้องการอะไร เพราะว่าหลังจากเรื่องราวที่ผ่านมาคุณเจอสถานการณ์หลายอย่างนะ อืม และคุณกลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมามองความรู้สึกของตัวเอง และทีนี้ก็รู้แล้วละว่าตัวเองต้องการอะไร เอ่อ และกำลัง กำลังประคับประคอง กำลังปรับ balance ในเรื่องของอารมณ์สมดุลในเรื่องของความรู้สึกอยู่นะ ทำให้ได้นะคะ เห็นไหม คุณจะหลุดพ้นจากบ่วงพันธนาการนะนี่ The World เนี่ย เห็นไหมคะ หลุดพ้นจากสิ่งที่คุณเคยติด ติดกับดักมันอยู่อ่ะ อืม ถ้าใครบูชาองค์พญานาคก็ถวายบุญให้ท่านแล้วก็ขอพรด้วยนะคะ คุณถ้าทำเกี่ยวกับการค้าการขายเกี่ยวกับต่างประเทศสื่อออนไลน์เนี่ยดังเลยนะ ปังเลยนะ เออ เป็นที่รู้จักใน ใน ในกลุ่มงานของคุณนะ เนี่ย คุณจะเป็นที่โดดเด่นเป็นที่รู้จักนะ ใครเห็นก็สะดุดตาต้องใจคุณนะ เออ ทำเกี่ยวกับสื่อออนไลน์การค้าการขายก็ประสบความสำเร็จนะ เงินทองเข้ามาหลั่งไหลมา มีโชคมีลาภนะ คุณจะหลุดพ้นนะ ถ้าคุณยังติดกับดักอยู่ในบ่วงอะไรก็แล้วแต่คุณจะหลุดพ้นจากสิ่งสิ่งนั้น ค่ะ โชคดีนะ คนวันศุกร์นะ เออ เจออะไรมา แต่ให้ระวังเห็นไหม เดวิลเนี่ย ระวังอัตตาตัวตนความมีอีโก้ทิฏฐิมานะอะไรทั้งหลายเนี่ย หรือไม่ก็ให้ระวัง อย่าไปทำอะไรที่มันผิดศีลธรรมนะ เดวิลก็คืออะไรที่มันสี dark ๆเทาๆ ถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะ มองดูแล้วนะ มีเรื่องถ้าเป็นเรื่องในถ้าเป็นในเรื่องของความรักนะ เข้ามาให้คุณได้เลือกให้ตัดสินใจ คุณเลือกดีๆนะ ไอ้ Devil นี่ถ้าหากว่าใครที่มาเดินทางมาหาหรือจะมีคนเดินทางมาหาคุณและคุณ ไม่งั้นคุณก็เดินทางไปหาเขาแน่นอนเลย มีมีเกี่ยวกับคนรักคู่รักให้คุณได้เลือกได้ตัดสินใจนี่ มามันจะมีคุณจะเจอคนดีแล้วก็คนที่มาหวังหวังผลประโยชน์คุณแล้วก็หวังในรูปลักษณ์ภายนอกคุณมาแบบคิดสิบแปดบวกแล้วไม่ได้จริงจังอะไรนะ Devil ก็คือความลุ่มหลงมัวเมา อย่าทำอะไรผิดศีลธรรมหนึ่ง อย่าทำอะไรผิดศีลธรรมสองถูก ถูก ต้องมาก่อนถูกใจ อย่าลุ่มหลงมัวเมากับบางสิ่งบางอย่าง อะไรที่มันไม่ถูกต้องผิดศีลธรรม อย่าทำแม้แต่การพนงพนัน แม้แต่ความรักที่มันมี เราสองสามคนหรือว่ามาเพื่อหวังผลประโยชน์หรือว่าหวังในกายของคุณน่ะ คุณก็คิดให้ดี มันจะเกิดผล มันไม่ดี อย่านะ อย่าทำอะไรที่มันไม่ถูกต้องผิดศีลธรรมนะ เพราะคุณเป็นคนมีครูบาอาจารย์มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครอง คุณทำอย่างนั้นไม่ได้ นะ เมื่อหลุดแล้วก็มันจะมีมารมาผจญนี่ พอคุณหลุดจากบ่วงพันธนาการทั้งหลายแล้วนี่ มันจะมีมารเข้ามาทันทีเลย เนี่ย เจ้ากรรมนายเวรคุณนะคนเนี้ย คุณดูดีๆนะ อะไรที่มันเหนื่อย มันจะไม่ใช่ ถ้าถ้าเราฝืนความรู้สึก เราต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันอึดอัดกดดันฝืนความรู้สึกอย่าทำ นั่นคือไม่ใช่แล้วค่ะ คิดดีๆนะ มันจะมีบททดสอบเข้ามาเนี่ย กิเลสตัณหาราคะมารจะมาผจญ พอคุณหลุดพ้นจากบ่วงทุกสิ่งทุกอย่างแล้วมันก็จะมีมารเข้ามา มันจะมีบททดสอบเข้ามาเรื่อยๆนะ ในชีวิตของคุณเนี่ย ดูดีๆนะคะ อืม เขาจะมาเทสมาทดสอบคุณว่าคุณจะหลงไปกับมันไหมเนี่ย ไอ้กิเลสตัณหาราคะ ไอ้ตัว ไอ้ตัว Devil เนี่ย เออ แล้วก็ลดอีโก้ ลดทิฏฐิของตัวเองลงมา พยายามทำในสิ่งที่ถูกต้องอะไร ที่มันทำให้เบียดเบียนตัวเองและเบียดเบียนผู้อื่น อย่าทำ ทำในสิ่งที่ รู้สึกว่า เราสบายใจ แล้วไม่ทำให้ตัวเองเป็นทุกข์ ไม่ทำให้คนอื่นต้องเป็นทุกข์หรือเดือดร้อนน่ะ ทำได้ แต่เมื่อไหร่ที่คิดดีๆก่อนที่จะลงมือทำอะไร อ่ะ สมมติมันมี มันมีบางอย่างให้มาตัดสินใจนะ อ่ะ สมมติมันมีคนมาชวนคุณไปลงทุนอย่างเงี้ยนะ อ่ะ คุณไม่มีเงินอย่างเงี้ย อ่ะ คุณต้องไปกู้ยืมเขาอย่างเงี้ย ไม่ได้ ไม่ได้ละ คุณเดือด คุณเบียดเบียนตัวเองแล้วนะเนี่ย คุณกำลังจะเบียดเบียนตัวเองแล้วนะ แล้วเขาไปเดือดร้อนคนอื่นอีก เออ อย่าทำนะคะ คิดพิจารณาให้ดีว่าสิ่งที่เราทำมันถูกต้องไหม เพราะงั้นมันจะเป็นปัญหาตามมา กลายเป็นหนี้สินรุมเร้า ถ้าไม่มีก็คือไม่ทำทุกอย่างเข้ามาไม่ใช่เรื่องบังเอิญมันเป็นบททดสอบว่าเราจะหลงไปกับสิ่งสิ่งนั้นไหม ความรักก็เหมือนกันจะมีคนเข้ามามันจะมีทั้งของของแท้แล้วก็ของไม่แท้รักแท้ก็รักไม่จริง คนรักจริงก็จะมีเข้ามาหาคุณนะแล้วก็มันจะมีเข้ามาหลอกตัวหลอกก็มีค่ะ มีทั้งตัวจริงและตัวหลอกดูดีๆค่ะ <coughs> ถ้าคุณเลือกดีคุณก็จะได้ ถ้าคุณหลง เพื่อ สิ่งสิ่งนั้น เออตอบสนองคุณ คุณก็ จะเสียใจคิดให้ดีๆนะคะนี่คือพลังงานของคนวันศุกร์นะเรื่องที่เขาเตือนก็คือให้ระวังนะในเรื่องของการขับรถการใช้อารมณ์คุณมีเกณฑ์ได้เลือกได้ตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างจะเข้ามาให้คุณได้ตัดสินใจอาจจะเป็นความรักก็ได้งานก็ได้คนหรือสิ่งของอะไรก็ได้ อย่าลังเลสงสัยให้เด็ดขาดชัดเจนกับตัวเองคุณมีเกณฑ์ได้เดินทางหรือไม่ก็คนทางไกลจะเดินทางมาหาคุณ คุณมีเกณฑ์ได้จบบางสิ่งบางอย่าง มีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เคียงข้างคุณ นะพยายามปรับพลังงาน balance อารมณ์ความรู้สึกให้มันสมดุลคุณจะหลุดจากบ่วงพันธนาการแต่เมื่อไหร่คุณหลุดได้แล้วคุณก็จะมีบททดสอบเข้ามาอีกก็คือไอ้ Devil ตัวนี้แหละ กิเลสตัณหาราคะ ความอยากรักรักโลภโกรธหลง ความไม่พอ ไม่พอดี ถูกต้องต้องมาก่อนถูกใจ งองู มาก่อนชอชิงโง่ต้องมาก่อนฉลาดไม่รู้แหละต้องมีสตินะคะทำสมาธิเยอะๆนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะคนวันศุกร์